โอ้ย <laughs> เหนื่อย ผมเหนื่อยแล้ว ผมไม่อยากไป100 ดาวแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ เออ เมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้ว่า จะชั่วโมงแล้วเนี่ย คลิป โอเค โอ้โห ยังมีคลิปอยู่เลยอะก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้น พอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ ผมแช่เป๊ปซี่นานจนมันกลายเป็นวุ้นไปแล้วอะ อยากได้ skin นี้มาก รอมารีขายนะครับ ใครที่ซื้อไม่ทันก็รอรอบหน้านะ skin ไม่แพงนะ ตัวอะไร offlane เนี่ย อ๋อฉี แต่มันน่าจะรู้ เสีย creep อะบอกเลย เรื่อง creep มันไม่เข้าใครออกใครวะ อายมดึง buff ฟ้าให้หน่อยนะ thank you คือแบบเมื่อวานนะผมลอง stream แบบใช้ energy แบบพี่ฝ่ายดูไง คือแบบถ้าพี่พามนั่งดูคือแบบผมแหกปากทั้ง stream แล้วแล้วผมเหนื่อย วันนี้ผมก็เลยเก็บทรงแล้วแบบขี้เกียจแล้ว อ้าวเฮ้ย เออกูก็เสียใจ พี่เลิกเอาความจริงมาพูดเล่นดี ปิ้งปองเอ้ย ป่องปะล่ะ โอ้ย มันจะอึดถึกทนเกินไปแล้ว หลบ แม่งเอ้ยกล้ามนงกล้ามเนื้อ โคตรอึดเลย <laughs> แม่ง ฉลามมาญาดีไหมก็โหดนะครับ เหมือนฉลามมี buff ติดตัวตลอดเวลามีเกาะมีอาจจะแบบ item roam ก็อาจจะเปิดตาล้างเกาะอะไรเงี้ย ใช่ไหมผมว่าไอ้คู่นี้มันทำให้ผมแบบรู้สึกเอเอตั้งแต่ตาที่มันเล่นวิบแล้วอะ อีกฝั่งมันจะบอกว่าโปรหรือจะรู้สึกว่ารู้สึกแปลกๆก็ไม่แปลกอะ ผมรู้สึกแบบ รู้สึกแปลกๆกับมันนานนานมากแล้วแต่ผมไม่ได้ทักอะไรเยอะแบบแล้วคนดูไม่ช่วยสังเกตด้วยอะ คนดูไม่มี react เหมือนผมเลยอะ นี่ถ้าผมไม่ติ่มผมทิ่มฉี่ทีนึงก็น่าจะตายแล้วนะฉี่อะ อุ้ยให้เลือดด้วยเวอร์จัด สลับแค่คะแนนแล้วเหรอเหมือนจะยังนะ ชื่ออาชีพอาชีพอาชับ จะขึ้น100 ดาวก็ต้องตึงๆหน่อยใช่ไหม ครับ <laughs> เอาเพื่อนเป็นโล่ thank you คือแบบผมเล่นฉลามมันจนชินไปแล้วอะแบบผมเล่นเป็นเหมือนปกติไม่ได้เลยอะคือแบบคือผมต้องเล่นฉลามออกเคียวมาก่อนตลอดเลยอะคือแบบต้องเล่นเซตกันตายทุกตาคือถ้ามันไม่มีเคียวมันทำให้แบบผมเล่นเบือกอะ ผมอยากรู้แม่เลยว่าเมนฉลามคนอื่นอะที่มันไม่ใช่ผมอะเขาเล่นเหมือนผมไหมแบบ มันต้องออกเคียวก่อนทุกตาไหมแบบได้ดาบถึกแล้วก็เคียวเลยอะไรเงี้ย ทำสติไหมบางทีผมก็อยากดูเหมือนกันนะว่าแบบวิโรเมต้มคนอื่นเขาเล่นกันยังไงอะเพราะอะไรรู้ป่ะสมมติว่าผมอยากพัฒนา skill ตัวเองเนี่ยว่าแบบอยากรู้ว่าตัวมัน มีมุมไหนล้วงได้มีแบบคอมมุมไหนที่แบบเป็นขื่อแบบ combo ง่ายๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ผมเล่นดีขึ้นไง ก็หาดูไม่ได้เพราะว่า เหมือนภาพจำคนส่วนใหญ่แบบ Billow มันคือผมใช่ปะพอมีคลิปอะไรเกี่ยวกับ Billow เขาก็มาดูผมก็ไม่มีใครปั้นช่อง แบบมันก็ลำบากอยู่ดีนะว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าผมจะพัฒนา skill ตัวเองเนี่ยกูต้องงมเองเหรออะไรเงี้ยแบบหาดูใครไม่ได้เลยดิ แบบคือสูตรสำเร็จในการเล่นเก่งอ่ะมันไม่ได้ฝึกเล่นอย่างเดียวนะบางทีถ้าเราคิดเองไม่ได้เราก็ต้องมีครูถูกป่ะเออก็ต้องไปหาดูคนอื่นบ้างนะผมก็ไม่มีใครให้ดูเลย เฮ้ยหรือว่าแบบคอนเทนต์หน้าผมทำงี้ดีว่าแบบผมไปชวน Billow top หนึ่งมา สอนผมเล่นเออ เอามาสัมภาษณ์อะทรงมานูเอลจัดอะ ไทยซีช่องนี้กูเฮ้ยนั่นอันนั้นคือผมหรือเปล่า เอาคนอื่นสิ flicker เลยเหรอ คีบถือดาบอันนั้นช่องเรียวม้า แนะนำ MI MI ก็ไม่ค่อยเล่น MIA เขามีโลมเฮ้ย เขาไม่ใช่ เมียนฉลาม
Your team has destroyed a tower.
มันเอาจริงนั่นน่ะ <gasps> กูยังไม่ตาย งั้นต้องวิวซังโอ้อันนั้นยิ่งกากเลย ปิงว่ะ โอ้โหเบสเอ้ยโปรไฟล์แม่งทำกูฉุนนะ
Enemy ultimate.
Our middle lane tower is under attack.
Has been defeated. Shut down.
โดนนะ
Everything is at peace.
มันอึดจังอะ <laughs> ตีใครไม่เข้าเลย อ้าวอายุมเป็นลมแดดเหรอ ผู้เล่นฟิกโอเค
An ally has been defeated.
ทีมเราเริ่มท้อแล้วนะเริ่มท้อแล้วนะบ้าน ก็จะเกิดแล้วนะอีก1 นาทีนะเราโยนได้แค่รอบเดียวแล้วนะ
Has been defeated. Attack the enemy, Kira. Dark Slayer has been summoned.
Your tower has been destroyed. An ally has been
อ้าวชิบหายดิ
Deepest chasms. The highest peaks.
แล้ว skill หนึ่งไฮยาเตะมันโคตรแรงอะ
Your tower.
Has been destroyed.
กดเกิดกดเกิดวัยรุ่น ดีๆนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทีมกูดาวรถด้วยความสามารถมากอะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
ตังค์ไม่พอ
Our Slayer.
ผมว่าไม่ทันว่ะ
Your tower has been destroyed.
หรือว่าทันวะ
Our base tower is under attack.
แต่อายุมันเกิดทันอยู่อะ
Tower has been destroyed.
แค่อายุมันเคคีปอะ
Our base tower is under attack.
คีป โอเคโอ้โหยังมีคลิปอยู่เลยอะ
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโอเค
An ally has been defeated.
อ้าว
Your tower has been destroyed.
อ้าว อ้าว
An enemy has been defeated.
เกือบเหลือง ตัวแบกสองตัวตายอะไรมันยังมีตัวแบกอีกตัวนึง มันยังมีไฮยาเตะอยู่ อะไรจะไหว โอ้ยยิงสโลว์จังวะ ไฮยาเตะบางมากเลยอะอยากล้วงมันมากอะ
Retreat! Retreat!
Everything is at peace. Wishing.
You have been defeated.
ผมแม่งมือชราผมต้องขายเกิดด้วยอะ
Enemy double kill.
โอเคผมจะสับของมาตัวไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้วนะ
Beware of the brush.
Thunder, move together. Competing in vastness.
Attack Slayer.
The highest peaks.
ไฮยาเตะตัวเดียว
Competing in vastness.
ดีน่ามาเบื้อนเวฟกับผมได้ปะ
Deepest chasm.
หรืออายุมก็ได้ อาจจะต้องทำเว็บเล่นข้างเรื่อยๆปะ
The deepest chasm. Competing in vastness. The highest. Reach the nine heavens by night.
An ally has been defeated. Enemy ultimate. Shut down.
เลิกแก้ อุ้ยเชี่ยโคตรแรง
An ally has been defeated.
มีหน่อยก็ไม่เสียหาย
Enemy double kill.
โอ้ สยองน้องกูจัดเล่นไง
Thunder, move together. Everything competing in vastness. Thunder, move together. The highest peak. Thunder, move together.
Beware of the brush.
Can you see immortal kingdom?
ยากปะ
Thunder, move together. The highest peak.
On my way.
ตีเลยเหรอ เอาดีๆ เราปล่อยก็ได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้โห
Infinite Slayer has been defeated.
งงไปตีลากต่อเฉยเลย
An ally has been defeated.
Thunder, move together. Competing in vastness. Thunder, move together. Everything is at peace, wishing to return to the stars.
Our base is under attack.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเชี่ย
Double kill.
อายุมดิวะ อายุมดิวะ
You have defeated an enemy.
เวอร์
Enemy ultimate.
เออ
Shut down.
หมดปัญญาแล้วไม่มีอะไรจะสับแล้วโอ้ มานาหมด ฉลามไม่มีมานาก็ตัวไก่อะ น่าต้องถึงเวลาแล้วมั้ง
An ally has been defeated.
ฮะ
Deepest chasms. Competing in battle. Thunder, move together.
เหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> อยากเล่นเกมใหม่แล้ว
May grant
<laughs> อายุช่วยด้วย เราต้องเล่นยังไงให้ชนะวะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
Deepest chasms. The highest peaks. Thunder, move together.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตามมา ใส่ซีดิว่าเลยเอ้ยหมดไฟ มันไม่มีคนบังคีล่าให้อ่ะ อย่านะ
Ultimate.
อย่าเผาฉันนะ โอ้ย <laughs> เหนื่อย ผมเหนื่อยแล้ว ผมไม่อยากไป100 ดาวแล้ว ทำไมคนเราต้องอยากไปแรงสูงๆกันในเมื่ออยู่แรงน้อยๆก็มีความสุขจริงไหม เฮ้ย จะเป็นว่า จริงโอ้ เสมอตบไก่ก็ดีอยู่แล้ว เล่นกับลูกเพจมีความสุขจัดอะ โอ้ยมือถือกระตุกมือถือกระตุกมือถือกระตุก
Your team has destroyed a tower.
Cannoneers have spawned.
Onslaught. An ally has been defeated.
ไป
Enemy double kill.
ตีบ้านได้ไหมตายหมดแล้ว
Double kill.
โอ้
Enemy triple kill.
อ้าวคีล่ากูไม่ไหวกับแวนการ์ด ทำไมไม่บอกซับเอาซิปมาซับไม่ใช่ซับผมอะมันมาด้วยกันกับแครี่อะดิมันเล่นหมิงตุ๊กตาอยู่แล้วถ้าที่ผมดูอะ ฝั่งนู้น ดูทรงน่าจะเหนื่อยกับการเคลียร์คลิปนะ ของไม่เต็มสักทีเนี่ยสับยับอะ ของไม่เต็มสักทีเนี่ยจนจัดเลยตอนเนี้ย
Beware of the brush.
ใช่ปะวะ ตีดาเอาสังคมจัดอะทีมเรา
Years of love. Only by overcoming dangers
เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยคีบมันเหนื่อยคีบดัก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 มันเหนื่อยคีบแล้วเนี่ย ทานโทษนะเลือดกูหายไปไหนหมด ชิบหายละกูก็เหนื่อยกูก็เหนื่อยดาร์กเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เลือดไม่เต็มสักที อุ้ย สับไม่ทันนี่ใช่พลาด
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
Shut down.
เฮ้ย
Double kill. Enemy onslaught.
อายุมเคลียร์กลางได้นะอายุม
Shut down.
I'll take the middle lane.
An ally has been defeated.
มันเป็นตัวโลฉีอะ โดนดิ โอ้ย ลงตีมได้ไหม <laughs> กูไม่อยาก กูเหนื่อย เหนื่อยเหลือหลาย กลับบ้านดีกว่า
Everything is at peace,
อยู่แล้วท้อ
wishing to return to the stars.
An enemy has been defeated.
Retreat! Clear! Our base tower is under attack.
Yet I wish to use this body to open up the four corners.
กูไม่อยากเล่น เลย กูไม่อยากเล่น
Our Sage Golem has not respawned.
เกมใหม่ได้ โอ้ยป้าก็ไม่มี
Everything is at peace.
ชีวิต มีรางวัลคนเล่นนานไหมแบบเหรียญทอง MVP แบบบวก5ดาวอะไรเงี้ย มีไหมมีไหม แบบค่าเหนื่อยอ่ะคือเหนื่อยมากแล้วเนี่ย
Dawn of creation.
Keep an eye on our Sage Golem.
Might have been.
ยังไม่จบอีกเหรอเออ เมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้ว่า จะชั่วโมงแล้วเนี่ย มวยเลิกหาแก พวกมึงก็เลิกแบกดี ดาวใครใกล้ก็รักเว้ย เอาจริงไหมอีกฝั่งมันจะเล่นง่ายเลยถ้ามึงมาตุ๋ยข้างบนน่ะเอาให้มาได้3ทางเท่ากันได้ไหมจะได้แบบ จะได้จบไปกูยอมแพ้ก็ได้นะ กูเหนื่อยละ เดี๋ยวไปเล่นตามใหม่ก็ได้เกมมันมีเกมมันมีเกมนี้เกมหน้ามันก็มีเว้ยเออ
Beware of the brush.
เออเรามันก็เหนื่อยเป็น
An ally has been defeated.
ชิบหายไววอดละ
An enemy has been defeated.
โอ้ย เชียเอ้ย ฝั่งโน้นหาแก้อายงก็หาแก้ดูดิ ไม่จบไม่สิ้น
An ally has been defeated.
ชิบหายละ ชิบหายสุดๆ พอตายหนึ่งเราตายสองอ่ะไม่น่าคุ้มเท่าไหร่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Strike from the core.
เออ ให้มันจบที่รุ่นเราเถอะว่ะ เฮ้ย ลืมว่ามีเอเชียนี่ จบแล้วเว้ยจบจบจบ ให้มันจบที่รุ่นเรา เออ แค่นี้แหละ โอ้ย สักที โอ้ยแค่คลิปไป100 ดาวนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้คิดเอาจริงนะไอ้คีล่ามาดู stream มาคุยมึงมาจับเข่าคุยกับกูหน่อยทำไมมึงไม่ไปตุ๋ยข้างบนวะมันเลื่อนเหลือแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยมึงตีให้มันได้3ทางเท่ากันให้มันแบบเล่นสบายสบายไม่ได้เหรอรู้ไหมกูอยากแพ้มากเลยเนี่ย กูแบบ กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเนี่ยดูดีเล่นมาจะ50 นาทีเนี่ยรวมดาร์ฟแบนไปก็50 กว่านาทีแล้ว ยิ่งกว่าได้แชมป์เออ ไปแข่งทัวร์4ภาคยังไม่ตึงเท่านี้ แป๊บนึงนะขอพัก relax ก่อนได้ปะผมแบบ ผมเหนื่อยว่ะ